อัน
เอ้ยน้อง
เห็นน้อง
น้องเอ้ยมา อืม อ๋อ อืมคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วไอ้น้องผ้าแสบมาอีกแล้ว
อัน
เอ้ยน้อง
เห็นน้อง
เอ้ยน้องผ้าแสบมาอีกแล้วพี่น้อง
เห็นน้องพาแซ่บว่ามันอายน้องเด้
อืม มันนี้เจแซลมอนครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดและก็วาซาบินี่เนาะอ่ะ มักบ่เห็ดบ่อัน
อ่ะบ่ปานใดเอานี่ดีกว่า
บ่ปานใดบ่เออโอเคเดี๋ยวจะมักวาซาบิอ่ะจัดการเลยจัดการเลย
จ้า โอเค
มาเด้อครับเด้อมากินน้ำกันครับพี่น้อง้
โอ เป็นตาแซ่บแท้
ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook แล้วนำด้วยครับเด้อและ YouTube นำด้วยครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะ
มาพี่น้องมาเถอะโอ้เป็นตาแซ่บมาเด้อมาเด้อจ้ามากินน้ำกันจ้า
อืม เห็นบ่ ชิ้นใหญ่คักๆฝนตกพี่น้องเอ้ย
อืม
ฝนตกแห้งๆเดี๋ยวเห็นในบ้าน เพียสลายสลายอบกรอบ โอ้เหียก่อน
เอาบ่
อืมอืม
เราพันออก
ลงครับ อืม แซลมอน
ขอใส่มือด้วยจ้าพี่น้อง บ่ถนัด
จังสีพี่น้องเดี๋ยว อ๋อ อืม อืม
นี่สิได้บ่
แบบพันได้อืม ครับ
ลูกนี่
หวานฉ่ำ
ให้พี่น้องมาเด้อ
อืม
อืม
มา ครับได้
จับจับ อืม
แซลมอนพันผักโอ้ย
กับน้ำจิ้มรสเด็ด
อืม สุดยอดเลยพี่น้อง วาซาบิเส้นเน้นๆเลย อืม มาเด้อครับเด้ออุ้ยแซ่บหลาย อืม อืม
อืม
อืมอืมต่อ
แซ่บแซ่บ
อ๋อวาซาบิขึ้นตาอืม อืมแซ่บหลายพี่น้อง อืมนะ อืมฉ่ำๆพี่น้อง
อืม ข้าวไม่ใหญ่
อืม
อืม
มันต้องได้ทบนี่เนี่ย มันยาวโพด
บ่นครับบอกว่า
อืมพี่น้องเอ้ยมา อืม สุดยอดอืม
อืม
อืม ชอบละ เนื้อหวานดีเนาะมันมันเนาะ
หวาน
มันสดใหม่ อืม อืม
หวานแซ่บมาก
อร่อย สุดยอด อืม อืม
จุ่มกันจุ่มแก้วก่อน
อืม
จุ่มน้ำจิ้ม อึ๊บ
น้ำจิ้มพอดีเลย
พี่น้องข้ามโอโอเลย
อืม พ่อมีไอตาสวดไหม อืม ครับ อืม เนาะ
ทำยังตาสดเลย
อืมเดี๋ยว ฉ่ำๆพี่น้อง อืม อืม
เสียง เดี๋ยวแซ่บ
แซ่บไปเดียว ผักกรอบ
อันนี้สี่เด็กเอาดีกว่า
มันสดนะ สดมันเลยมันเลยมันมัน มันหวานไปในตัวแล้วนะอืม อืม อืม
ทำยังไงบ้างบ่ได้
เป็นบ่ อืมวาซาบิด้วย วาซาบิเนี่ยจนขึ้นตาได้เฮ็ดเองพี่น้อง อืม อืมอืม อืม สุดยอด อืม ลำ
อยากลอง
อืม อืม หักบอส
แซ่บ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 
สมกับอยากพี่น้อง
อืม
อืม อืม ดอก ผักกรอบกรอบ อืม
พวกน่ะฟ้าฝนก็ตก ฟ้ากระร้อง พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มาเด้อค่ะมากินน้ำกันแซ่บๆน้ำกัน
ฝนตกแห้งหลาย
ปึ๊บ
ใช่ตอนนี้ไงรถอืมฉ่ำๆ อืม
อืม
วับ วาซาบินิดหน่อย โอ้บนิดหน่อยหลายเติบพี่น้อง อืม อืม
ถึงแบบ
อืม
ค่อยแก้หวัด
อืมอืมอืม อืม วาซาบิขึ้นเปล่า อืม อ่า
ผักก็กรอบกรอบนะผักเนาะ
แม่น
ซ่อนผัก กรอบมาก
คนตัดสวนไม่ใหม่สิล่ะไม่สิกรอบหวาน อืม คักบ่ สมอยู่ดอกอืม
เอาที่ดีกว่า พี่น้อง
สองน้ำจิ้ม
จุ่ม
ช่ำๆเต็มอันตะเกียบจิ้มตาเอ่ยใช่ไหม
สองเทือเราจะชิมสองเทือ
อืมอืมอืม
อึ๊บ
อืม
พี่น้อง
อืม
อืม
อืม ครับ
จับจนว่าบ่ออก
ฮะ
จับจนว่าบ่ออก
อืม
บ๊ายบาย อืม
บุรีสิบอยยังบ่
อืมไม่บ่ยัง
อืม ครับบ่ อืม
อืม
อืม อืมครับที่ลองลูกพับพี่น้อง ลูกพับสดจากสวนนะสัตว์เอาออกมาฉ่ำๆลองก่อน
ล้างปากไปเลย
ล้างปาก
ล้างปาก
อืม อืม ว้าว อืม หวานกินทั้งเปลือกเลยพี่น้องไม่ต้องแกะ นุ่ม อืม ให้พี่สาวจัดการแซลมอนแล้ว
อืม
เดี๋ยวผมจะกินลูกพับล้างแก้วล้างปาก
น้ำจงไปจากกล่องเลยเหรอ
อืม อืมกินลูกพับต่อครับพี่น้องแซ่บๆหวานๆลองล้างเออเอารสเอารสกินเลย
กินนี่ ตอนกัน
ให้พี่สาวจัดการไอ้สิจัดการโอ้มักลูกพับ แซ่บ อืม ไม่ต้องปอก มันทำอะไร
อืม
ลองกินแล้วลูกพับเด้อ ล้างแก้วได้ดี
กินอยู่
อืม
กินอยู่
อืม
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 หวานบ่
อืมหวานลองกัดมันก่อนอืม
ชิมมาดู
ชอบ กัดเลย
อืม
อืม
หวานอีก
เนาะ อืม อืม ครับ อืม นี่เขาแบบเอาเอาเอามาแล้วมัน มีญี่ปุ่นนะเพิ่นก็ห่อย ให้มันแห้งเอง
บ่
มันไม่ใช่บ้านมันเป็นมันเป็น ลูกพับลูกพับตากแห้งนะ จะแซ่บเลย มันจะคล้ายอินทผลัมนะที่เขาเอาเห็นมันแห้งๆมันแห้งแล้ว
อืม
อืม ครับ ขนออก อืม อืม
อืม
กล่อม อืม
อืม
เนาะ
หมด
อืม เนาะพอแล้วเนาะ อืม อ่ะมันนี้พ่อมันนี้กับพ่อสำนีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้จะจงไว้ให้ตาพอกมันกินน้ำครับพี่น้องอืม อ่ะวันนี้ผมวิสาวก็ขอตัวไปก่อนนะครับเด้อก่อนไปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโคชแน่ได้เพจ Facebook และ YouTube นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะอ่ะวันนี้ผมวิสาวก็ไปแล้วครับบนอาจารย์มื้อแซ่บเนาะมากินให้เบิ่งอีกครับอ่าผมวิสาวไปแล้วครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ <laughs>